แต่ว่ามีข่าวใหญ่มาฝากกันก็คือว่าในช่วงเย็นที่ผ่านมาวันนี้ครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นเกิดเรื่องขึ้นนะครับเมื่อนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนั้นเดินทางไปที่ตึกสามร้อยเตียงแล้วก็ไปชี้ตัว นักกีฬาเทควันโดของอิหร่านนะครับซึ่งออกไปนับนักกีฬาคาราเต้โดของอิหร่านซึ่งไปบุกลวนลามเธอถึงห้องนะครับแล้วก็มีนักกีฬาอีกหลายประเภทที่ถูกลวนลามนะครับก่อนสุดท้ายนั้นตำรวจนั้นก็จะเคลียร์เหตุการณ์ได้ลุล่วงไปด้วยดีครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเป็นวินาทีที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นเดินทางไปที่เกิดเหตุเลยนะครับ ภายในตึกสามร้อยเตียงการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อนักกีฬาคาราเต้โดทีมชาติอิหร่านนะครับที่เข้ามาแข่งขันรายการ คาราเต้ thailand โอเพ่นพยายามจะปิดบังไม่ให้ทีมข่าวเข้าไปบันทึกภาพนะครับของนักคาราเต้เยาวชนของทีมชาติอิหร่านในวัยเพียงแค่สิบสี่ปีคนนี้ครับ ที่ไปลวนลามอนาจารโดนภาศรีตลากัปตันทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดบอลโลกในปีหน้านะครับที่แคนาดาภายในห้องพักอาคารสามร้อยเตียงซึ่งก็กำลังเก็บตัวกันอยู่นะครับโดยเรื่องนี้เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ว่าดวงนภาให้สัมภาษณ์ว่าตอนแรกนั้นไม่คิดติดใจอะไรแต่พอทราบเรื่องว่ามีนักกีฬาแล้วก็โค้ชหญิงนะครับคนอื่นๆถูกกระทำแบบนี้ด้วยจึงแจ้งความนะครับแล้วก็ขอไปนับจึงไปแจ้งเหตุการณ์นี้กับสตาฟโค้ชซึ่งเดิมทีคุณนพล่ำซำนะครับหลังจากทราบข่าวก็คือผู้จัดการทีมก็บอกว่าจะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดแต่ว่าหลังจากมีการไกล่เกลี่ยสมาคมคาราเต้ไทยแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กรายนี้ครับก็ได้รับปากว่าจะส่งเด็กกลับประเทศทันทีแล้วก็จะส่งเรื่องให้สหพันธ์คาราเต้นานาชาติจึงยอมความกันในที่สุดเนื่องจากว่ายังเห็นว่าเป็นเยาวชนอยู่
แล้วแต่เรา แต่ถ้าเกิดจะให้ทำอะไรเขาทำให้เต็มที่ ถ้าถ้าเราจะเอาเรื่องเขาก็จะทำให้เต็มที่ ไม่ได้อะไรเนาะก็แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้น
นักบอลยังไม่พอนะครับก็มีข่าวว่านักยิงปืนทีมชาติไทยออกมายืนยันนะครับการกระทำของนักคาราเต้ในวัยสิบสี่ปีของอิหร่านว่าได้ทำอนาจารกับโค้ชหญิงของพวกเขานะครับซึ่งเป็นชาวยูเครนแต่ว่าเราไม่เปิดเผยชื่อนะครับก็มีหลักฐานยืนยันว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงนอกเหนือจากเรื่องของนักฟุตบอลแล้วกีฬาอื่นโดนอีกหลายประเภทเลยครับ
แบบ เขาเรียกว่าไงเหมือนอนาจารนิดหนึ่งอะครับ แต่ว่าก็มีการแลกห้องกัน แล้วพอช่วงแลกห้องเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนทาง อ่านักกีฬาอิหร่านเนี่ยเขาไม่รู้ว่าแลกห้องกันแล้วก็ยังมีการมาหมุนลูกบิดยังมีมาเคาะห้องอยู่
ส่วนนายรณภพสัตบงกฎผู้บริหารสมาคมคาราเต้แห่งประเทศไทยที่ได้เป็นผู้ประสานในการไกล่เกลี่ยนะครับเรื่องระหว่างสหพันธ์คาราเต้อิหร่านกับนักกีฬาและก็โค้ชของไทยยืนยันว่าได้ส่งเรื่องไปยังสหพันธ์คาราเต้นานาชาติกับสหพันธ์คาราเต้ของอิหร่านแล้วก็จะมีบทลงโทษอย่างเหมาะสมแน่นอนแล้วก็จะส่งนักกีฬาคนนี้กลับอิหร่านโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้ยังประสานงานให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลภายในอาคารสามร้อยเตียงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อความสบายใจของนักกีฬาประเภทอื่นด้วยครับ